ครับเรามาดูนะครับว่าปัญหาส้วมตันนะครับหรือว่าส้วมไม่ลงนะครับเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับอาการก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่ลงในทันทีทันใดนะครับ น้ำก็จะเต็มอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ลงแบบ แบบปกตินะครับ นะครับ คล้ายๆกับว่าส้วมตันอะไรอย่างนี้นะครับ stop stop เอาวิธีแก้นะครับเราก็จะเช็ด ขอบนี้ให้ให้แห้งก่อนนะครับเพราะเราจะติดสติกเกอร์ตัวเดียวนะครับ ติดสติกเกอร์ ก็ติดสติกเกอร์นะครับแต่ว่าขอบมันต้อง ขอบส้วมต้องเช็ดให้ให้แห้งก่อนนะครับ ครับแล้วก็ รูดไปนะครับ อย่าให้อากาศเข้าไปนะครับ ปิดให้สนิท ปิดให้สนิท แล้วก็รูดอย่าให้ลม อย่าให้อากาศเข้าไปนะครับอย่าให้ลมเข้าไป นี่ครับ